โอเคนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ก็จะมาสอนวีธีเปลี่ยนชื่อ Facebook นั่นเองนะครับ ก่อนที่คุณจะไปเปลี่ยนชื่อ Facebook ให้คุณไปที่ Facebook เลย จากนั้นให้คุณไปที่โปรไฟล์ของเราเลย เสร็จแล้วให้คุณกลับไปที่เดิม จากนั้นให้คุณไปที่สามขีดนะครับ โอเค มาหน้านี้ให้คุณเลื่อนไปด้านล่างนะครับ ให้คุณกดที่การตั้งค่าเป็นส่วนตัวนะครับ จากนั้นไปที่การตั้งค่า ให้คุณไปกดที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ กดไปเลย มันจะออกมาหน้านี้นะ ให้คุณไปกดที่ชื่อ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเค จากนั้นให้คุณลบชื่อที่คุณเคยใช้ออกไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นให้คุณใส่ชื่อที่คุณต้องการนะครับ ผมจะพิมพ์ชื่อที่ผมต้องการเลยนะครับ คุณผู้ชมอยากได้ชื่ออะไรก็ได้หมดเลย ผมจะเอาแบบที่ผมต้องการนะครับ จากนั้นให้คุณไปกดที่ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมจะเลือกชื่อข้างบนนะครับ จากนั้นมาใส่รหัสผ่านของเราเลย โอเค เสร็จแล้วก็บันทึกไปเลยนะครับ โอเค ก็ได้ชื่อที่เราต้องการมาแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest.